นายกยันไทยพร้อมช่วย กัมพูชา แก้ PM 2.5 พร้อมลุย CLMV บวก มาเลเซีย นายกยันไทย พร้อม support กัมพูชา แก้ปัญหาฝุ่น พิษ PM 2.5 พร้อมลุย CLMV บวก มาเลเซีย เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในภูมิภาคเชื่อไม่มีใครติด เพราะได้ประโยชน์กันหมด เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 บน 6 ดอนเมืองกรุงเทพนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการคลัง ให้สัมภาษณ์ กรณีระบุจะพูดคุยกับพลเอกฮุนมาเนตนายกกัมพูชาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 มีความคืบหน้าอย่างไรว่าคุยกันตลอดเมื่อสักครู่ก็คุยกับผู้ช่วยของพลเอกฮุนมาเนตไปต้องยอมรับว่าอุปกรณ์และองค์ความรู้ของกัมพูชาไม่เทียบเท่าเรา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงทรัพย์ของกัมพูชาไม่มีปัจจัยเท่าเราแต่เขาใส่ใจเหมือนกับเราวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่พลเอกฮุน มาเนตจะเยือนไทยอย่างเป็นทางการก็จะพูดคุยในเรื่องนี้ว่า เราจะสามารถช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้างเรา พร้อมที่จะสนับสนุนเขาเราเป็นเพื่อนบ้านกันที่ดีกันมาตลอดถ้าไม่ช่วยเราก็เดือดร้อนด้วยเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน เมื่อถามว่าขณะนี้ปริมาณค่าฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครสูงขึ้น ได้สั่งการอะไรบ้าง นายเศรษฐากล่าวว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 6 กุมภาพันธ์ จะสั่งการในหลายเรื่อง ทั้งมาตรการกำหนดบทลงโทษคนไม่ทำตามสินค้าอะไรที่หากพิสูจน์ทราบว่ามีการเผาเกิดขึ้น ก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือ เมื่อถามว่าที่ผ่านมาภาคอุตสาหกรรมให้ความร่วมมือกับภาครัฐนายเศรษฐากล่าวว่า ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่แต่ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาธรรมชาติ ถ้าจะร่วมกันแก้ต้องมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น เช่นการเผาใช้ไม้ขีดก้านดีว่าแต่ถ้าขนวัชพืชไปทำอย่างอื่น ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ซึ่งเราได้ให้องค์ความรู้ไปแล้วว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ถูกและตอนนี้ก็ได้ความช่วยเหลือจากกองทัพเขาไปขนวัชพืชเพื่อนำไปทำปุ๋ยน้ำมันไบโอดีเซลถ่านไร้ควันเราก็ช่วยกันอยู่ นายเศรษฐายังให้สัมภาษณ์ถึงการหารือเรื่องการท่องเที่ยวกับนางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬาเรื่องนโยบายใช้วีซ่าร่วมกับประเทศไทย และกลุ่มประเทศ CLMV กัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนาม และมาเลเซียจะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปยังประเทศต่างๆ ใน CLMV ว่านางสาวสุดาวรรณกลับจากการประชุมรัฐมนตรีร่วมกับสปป.ลาวก็ได้รายงานว่ามีการพูดคุยกันหลายมิติ โดยสิ่งที่ตนฝากไปคือเรื่อง CLMV บวกกับมาเลเซียที่จะช่วยกันทำเรื่องการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคหลายเรื่องมีความคืบหน้าแต่ต้องยอมรับว่ายังไปไม่ไกลอย่างที่ตนหวัง โดยประเด็นที่อยากผลักดันนั้นสมมตินักท่องเที่ยวออสเตรเลียบินมาประเทศไทยแล้ว เรายกเว้นวีซ่าไปแล้วเขาสามารถไปประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามกัมพูชาและมาเลเซียได้เลยเหมือนที่เราไปยุโรปแล้วมีวีซ่าเชงเก้นสามารถไปประเทศต่างๆได้ตนอยากให้เป็นลักษณะนี้ก็ให้นางสาวสุดาวรรณไปประสานต่อก็ต้องยอมรับว่าแต่ละประเทศมีขีดจำกัดต่างกันอย่างไรก็ตามเย็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ตนได้สังสรรค์กับทูตกัมพูชามาเลเซียเวียดนามที่เขาเตะฟุตบอลกับตนไปร่วมดูก็ได้พูดคุยว่าอยากให้มีการผลัก ดันแต่เข้าใจว่าเรื่องเช่นนี้ต้องเป็นเรื่องที่ผู้นำของแต่ละประเทศต้องสั่งการลงมาตนก็ฝากไปซึ่งท่านทูตระบุว่าจะเดินเรื่องไปให้ก่อนหากต้องการให้ตนผลักดันโดยตรงตนก็จะยกหูหาผู้นำประเทศเหล่านั้นและการที่พลเอกฮุนมาเนตมาประเทศไทยก็จะคุยเรื่องนี้ด้วย นายเศรษฐายังกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวทุกประเทศจะได้ประโยชน์เพราะแต่ละประเทศก็มีสายการบินที่แข็งแกร่งเช่นเวียดนามมีเวียดเจ็ตมาเลเซียมีแอร์เอเชียไทยก็มีสนามบินที่ดีที่สุด ในภูมิภาค หากมีนักท่องเที่ยวต่างชาติบินเข้ามาก็จะกระจายไปประเทศต่างเรื่องนี้ไม่น่าจะมีใครติดถ้ามีใครติดก็ไม่คอยเพราะรถไฟขบวนนี้ออกแล้วเมื่อถามว่าจะขยายไปยังประเทศอื่นๆในอาเซียนหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าคงเอาแค่นี้ก่อนเพราะมีพื้นที่ติดกัน